วิธีเปลี่ยนอีเมล Facebook ในปี 2025 ไปดูขั้นตอนแบบง่ายๆ พร้อมกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนอีเมล Facebook นะครับ เราจะต้องเตรียมอีเมลไว้ก่อน ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครอีเมลไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีสมัครนะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิป หรือจะกดที่ตัว i ด้านบนขวาก็ได้นะครับผม หลังจากที่เราได้สมัครอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นให้เราไปที่ Facebook ครับ จากนั้นไปที่ขีด3ขีดด้านบนขวาครับ ต่อมาไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ จากนั้นไปที่ Meta ศูนย์บัญชี ต่อมาไปที่รายละเอียดส่วนตัวครับ จากนั้นไปที่ข้อมูลติดต่อ ในหน้านี้เราจะเห็นเบอร์โทรกับอีเมลที่ผูกกับ Facebook นะครับ ถ้าเฟซใครมีแค่อีเมล แนะนำให้เพิ่มอีเมลก่อน แล้วค่อยมาลบอีเมลเก่าทีหลังนะครับ แต่ถ้ามีทั้งอีเมลแล้วก็เบอร์โทรแบบนี้ เราสามารถลบอีเมลเก่าออกก่อน แล้วค่อยมาเพิ่มเมลใหม่ทีหลังได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเลือกเพิ่มเมลใหม่ก่อน ให้เรากดไปที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่ด้านล่างตรงนี้ครับ กดที่เพิ่มอีเมลครับ จากนั้นกรอกเมลใหม่ในช่องนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรามากดติ๊กถูกที่แป้นพิมพ์ครับ แล้วมากดติ๊กเฟซเราครับ เสร็จแล้วกดถัดไป จากนั้น Facebook จะส่งรหัสมาที่เมลใหม่นะครับผม ให้เราพักหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วไปที่แอป Gmail ครับ ไปที่โปรไฟล์ด้านบนขวา สลับเข้าใช้งานเมลใหม่เพื่อดูรหัสนะครับ กดที่เมลใหม่หนึ่งครั้งครับ นี่นะครับอีเมลจาก Facebook เอารหัส 6 หลักนี้ไปยืนยันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ เท่านี้ก็เพิ่มเมลใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นก็กดปิดด้านล่างตรงนี้ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เฟซของเราก็มี 2 อีเมลแล้วนะครับ ต่อไปก็ลบอีเมลเก่าออกครับ ให้เรากดไปที่อีเมลเก่าครับ กดที่ลบอีเมล กดลบไปครับ ต่อมาเขาจะส่งรหัสมาที่เมลเก่านะครับ ให้เราไปดูรหัสที่เมลเก่าครับ ไปที่แอป Gmail เหมือนเดิมนะครับ ไปที่โปรไฟล์เพื่อสลับเข้าใช้งานเมลเก่านะครับ นี่นะครับ เอารหัส 8 หลักนี้ไปยืนยันนะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ คุณลบอีเมลเก่าก่อนหน้าของคุณแล้ว ให้เรากดปิดไปครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็เปลี่ยนอีเมล Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะครับ เราก็ใช้เมลใหม่นี้เข้าสู่ระบบ Facebook ได้ตามปกตินะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีเปลี่ยนอีเมล Facebook เพื่อนๆก็ใช้วิธีนี้ไปเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ